ของฝากจากสูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ตอนอินทรีเหินฟ้า เคยดูโลโก้ของทีมฟุตบอลมีหลายทีมมากที่ใช้รูปนกอินทรีเป็นสัญลักษณ์ถามว่า ทำไมเขาเลือกใช้รูปนกอินทรีผมคิดว่าคงเป็นเพราะนกอินทรีมีความแข็งแกร่งและรวดเร็ว ถือว่าเป็นราชาของนกทั้งหลายเอเสเคียลเห็นนิมิตบ่งบอกพระลักษณะของพระเยซูไว้4อย่างคือ คนวัวสิงห์และนกอินทรีเรารู้ว่าพระเยซูทรงใช้ชีวิตอย่างสามัญชนทรงถ่อมพระทัยเสียสละอย่างวัวทรงเป็นผู้นำอย่างสิงห์และทรงพลังยิ่งใหญ่อย่างพญาอินทรี พระลักษณะทั้งสี่ของพระองค์นั้นควรเป็นลักษณะของเราซึ่งเป็นผู้เชื่อด้วยวันนี้ผมอยากพูดถึงพระลักษณะที่4คือนกอินทรีประการที่1มีพลัง แต่ละวันคนทั่วไปเห็นพระเยซูออกไปพบปะคนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ในธรรมศาลาชายทะเลเนินเขาที่คานานาซาเรตคาเปอร์นาอุมเกราซาทศบุรี พระองค์ตรัสว่าที่เรามาก็เพื่อการนี้เอง มาระโก บทที่1ข้อที่38ถามว่าพระองค์เอาพลังเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนคำตอบคือพระองค์มีเวลาเข้าเฝ้าพระบิดา ครั้นเวลาเช้ามืดพระองค์ได้ทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่เปลี่ยว ทรงอธิษฐานที่นั่น จากพระธรรมมาระโกบทที่1ข้อที่35อิสยาห์กล่าวว่าคนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียวแต่เขาผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย จากพระธรรมอิสยาห์บทที่40ข้อที่30ถึง31พระเจ้าเป็นแหล่งแห่งพลังการเข้าเฝ้าพระองค์เรารับพลังอย่างนกอินทรีบินบนฟ้า ประการที่2ฉลาดเมื่ออิสยาห์บรรยายว่าพระเจ้าไม่ทรงอ่อนเปลี้ยเหน็ดเหนื่อยก็เพิ่มพระลักษณะอีกประการด้วยคือความเข้าพระทัยของพระองค์เหลือที่จะหยั่งรู้จากพระธรรมอิสยาห์บทที่40ข้อที่28กษัตริย์โซโลมอนพูดถึงท่าทีลีลาของนกอินทรีที่คาดเดาไม่ถูกว่า สิ่งที่พระองค์ไม่เข้าใจสิ่งหนึ่งคือท่าทีของนกอินทรีในฟ้า ผมนึกถึงพระเยซูเวลามีคนพาหญิงผิดประเวณีมาฟ้องพระองค์ พระองค์ไม่ตรัสตอบพวกเขาสักคำแต่กลับนั่งลงเขียนข้อความอะไรไม่ทราบที่ดินบางคนบอกว่าอาจเขียนรายชื่อบาปต่างๆของคนที่เอามาฟ้อง เช่นคดโกงผิดผัวผิดเมียโกหกฉ้อราษฎร์บังหลวงรับเงินแม่ม่ายเข้าซ่องและอื่นๆพอยืนขึ้น ก็ตรัสถามพวกเขาใครที่ไม่เคยทำผิดเอาก้อนหินขว้างเธอก่อน ทำเอาพวกนั้นผละเธอไปหมดผมชอบมากพระเยซูทรงดำริมุกนี้ได้อย่างไร พระเยซูทรงฉลาดแม้ในยามคับขัน ที่คนจะจับผิดพระองค์อีกหลายคน พระเจ้าปรารถนาให้เราฉลาดอย่างรู้อย่างพญาอินทรีเปโตรและยอห์นเคยตอบคำถามจับผิด ของสภาสูงเรื่องการรักษาคนง่อยในพระวิหาร และทั้งสองตอบว่าการดีที่คนง่อย หายนี้ก็โดยพระนามพระเยซูที่พวกเขาตรึงที่ไม้กางเขน ทำเอาสภางงเต็กไปไม่เป็น เห็นความกล้าจึงสำนึกว่าทั้งสองเคยอยู่กับพระเยซู ประการที่3รวดเร็ว จากพระธรรมโยบบทที่9ข้อ26เร็วเหมือนอินทรีโฉบเหยื่อ จากพระธรรม2ซามูเอลบทที่1ข้อที่23ซาอูลโยนาธานเร็วยิ่งกว่านกอินทรีจากพระธรรมสุภาษิตบทที่30ข้อที่19ว่ากันว่าสัตว์บกที่วิ่งเร็วที่สุดคือเสือดาว ประมาณ103กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่นกบนฟ้าที่บินเร็วที่สุดคือนกอินทรี หรือที่เรียกว่า Golden Eagle สามารถบินได้322กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการประกาศพระองค์ตรัสว่าวันเวลาก็มาถึงเมื่อคนที่ไถจะทันคนที่เกี่ยว และคนที่เยี่ยมองุ่นจะทันคนที่หว่านเมล็ดองุ่น จากพระธรรมอาโมสบทที่9ข้อที่13พระเยซูตรัสเช่นเดียวกันว่าจงเงยหน้าดูคนหว่านและคนเกี่ยวจะชื่นชมยินดีด้วยกันจากพระธรรมยอห์นบทที่4ข้อที่36หมายถึงพระเจ้าทรงเร่งเวลา ในพระคัมภีร์เดิมมีกี่ครั้งกี่หนที่พระเจ้าตรัสว่าเราได้ลั่นวาจาแล้วเราจะกระทำเช่นนั้นจากพระธรรมเอเสเคียลบทที่36ข้อที่36ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนยิวกลับประเทศหรือเรื่องการสร้างคริสตจักรเปโตรยืนยันว่าเมื่อพระเจ้าทรงพระสัญญาสิ่งใด พระองค์ไม่ได้ทรงเฉื่อยช้าในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ในเรื่องการเสด็จกลับมาครั้งที่สองจากพระธรรม2เปโตรบทที่3ข้อที่9พระเยซูเป็นแบบอย่างของความว่องไวในการอภัยความผิด จากพระธรรมลูกาบทที่23ข้อที่34สอนให้เราไวในการช่วยคนทุกข์จากพระธรรมลูกาบทที่10ข้อที่33ถึง34ยากอบสอนให้เราไวในการฟังจากพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่19เปาโลสอนให้เราเป็นนักใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ เพราะถ้าเราไม่ว่องไว พลาดแล้วก็พลาดเลยจากพระธรรมเอเฟซัสบทที่5ข้อที่16ประการที่4มีฐานมั่นคง จากพระธรรมโยบบทที่39ข้อที่27ถึง28นกอินทรีทำรังบนที่สูง มันอยู่ที่หน้าผาและทำรังของมัน บนชะโงกผาและบนที่เข้มแข็ง นกอินทรีสร้างรังโดยใช้กิ่งไม้และใช้เวลา 1-3 เดือนกว่าจะสร้างเสร็จแต่รังของมันอยู่บนที่สูงเช่นยอดไม้หรือหน้าผา เพื่อความปลอดภัยของมันและลูกจากศัตรู คริสเตียนต้องมีฐานมั่นคงด้วยการยึดมั่นบนพระเยซูคริสต์และบนพระวจนะ พระเยซูตรัสกับ เปโตรว่า บนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักร และประตู ของเมืองผีจะทำลายไม่ได้ จากพระธรรมมัทธิวบทที่16ข้อที่18 พระเยซูตรัสว่าผู้ที่ฟังคำของพระองค์และกระทำตามก็เหมือนผู้ที่สร้างบ้านบนศิลา นกอินทรีมีศัตรูมากมันต้องมีฐานมั่นคง เราก็เช่นเดียวกันมารพยายามโจมตีเราปลอดภัยเพราะมีศิลาและพระคำที่มั่น หลักของเรา ประการที่ 5 แลเห็นไกลโยบบทที่ 39 ข้อที่ 29 ตามันเห็นเหยื่อได้แต่ไกลนี่คือความสามารถพิเศษของอินทรีคือเห็นแต่ไกล คนไทยที่เราเรียก คนที่มีสายตาดีสายตาแหลมคมว่าตาเหี่ยว และนี่คือความจริงสำหรับผู้เชื่อปกติ เรามองเห็นไม่ไกล คนหนุ่มมองอนาคตไกลที่สุด ก็ไปถึงยามชราปลดเกษียณ และก็จบแค่นั้นแต่พระเยซูให้เรามองไปถึงโลกหน้า อย่าให้ใจของท่านทั้งหลายวิตกเลยท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วย ในพระนิเวศของพระบิดามีที่อยู่เป็นอันมากจากพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่1พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นฉากพระเยซูสอนว่าอย่าสัมสมทรัพย์ไว้ในโลกที่ตัวหนอนสนิมกัดกินได้แต่จงสัมสมทรัพย์ไว้ในสวรรค์ นิมิตมาจากพระเจ้า การอยู่ใกล้พระองค์ทำให้เรามีวิสัยทัศน์ เมื่อมีคนถามพระเยซูคนที่จะรอดนั้นน้อยหรือพระองค์ตรัสว่าจงพยายามเข้าไปในทางคับแคบแต่อนาคตจะมีคนมาจากทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ร่วมสำรับในแผ่นดินพระเจ้าจากพระธรรมลูกาบทที่13ข้อที่29วิสัยทัศน์ของพระเยซูชัดเจนพระองค์ตรัสเรื่องนี้ตั้งแต่ผู้เชื่อยังมีแค่หยิบมือในปาเลสไตน์ซึ่งเป็นคนยิวส่วนมากเราต้องมีสายตายาวไกลและมีความเชื่อเราต้องสร้างสิ่งใหม่ร่วมกับพระเจ้า ประการที่6ฝึกลูกบินเฉลยพระธรรมบัญญัติบทที่32ข้อที่11เหมือนนกอินทรีที่กวนรังของมันกระพือปีกอยู่เหนือลูกโตกางปีกออกรองรับลูกไว้ให้เกาะอยู่บนปีกว่ากันว่าพอลูกนกอินทรีที่อยู่ในรัง บนยอดไม้สูงโตขึ้น ถึงเวลาที่มันควรจะบินได้เอง ไม่ต้องรอกินอาหารที่แม่นกอินทรีมาหาให้ มันก็จะผลักดันให้ ลูกนกอินทรีออกบินแต่ความกลัวทำให้ไม่กล้าออกจากรังแม่นกอินทรีใช้วิธีกวนรังเขย่าขยมผลักให้ลูกนกอินทรีตกลงมาทำให้ลูกต้องกางปีกออกบินไม่บินก็ต้องบินอารมณ์ตกใจก็ต้องกระพือปีกช่วยตัวเองอาจพยุงตัวไม่ขึ้นตกลงมาเรื่อยๆแต่แม่นกอินทรี จะช้อนมันขึ้นลูกนกคงหายใจหายคอ คล่องขึ้นที่แม่มาช่วยแต่มันก็จะผลักดันให้ลูกพยายามบินอีก ไม่นานลูกก็จะบินได้เองเหมือนพระเยซูทำกับสาวก เหมือนให้เปโตรเดินบนน้ำ พอจะจมก็ร้องขอให้พระเยซูช่วยพ่อแม่เช่นเดียวกันฝึกลูกอย่างนี้วันนี้ลูกน้อยทั้งหลายของพระเจ้าต้องฝึกมัน คนที่บินไม่ได้คือคนขลาดที่อยู่ในรังตลอด ประการที่7บินสูง นกอินทรีบินสูงกว่านกอื่นๆมันอาจบินสูงกว่าพื้นดินถึง 10,000 ฟุตและสามารถโฉบลงมาสู่พื้นได้อย่างรวดเร็ว สง่างามแท้ ผมคิดถึงคำของอาจารย์เปาโลถ้าท่านถูกชุบให้เป็นขึ้นมากับพระคริสต์แล้ว ก็จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน ในที่ซึ่งพระคริสต์ทรงสถิตอยู่คือประทับข้างขวา ของพระเจ้า จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในแผ่นดินโลกจากพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อที่1ถึง2วันนี้เราคืออินทรีย์ของพระเจ้าบินได้สูงใจหมกมุ่นในอะไรเราไม่ใช่เป็ดหรือห่านที่บินสูงจากพื้นไม่เกิน2เมตรเหตุฉะนั้นจงประหารโลกียวิสัยที่มีการล่วงประเวณีการโสโครก ราคะตัณหา ความปรารถนาชั่วและความโลภ ซึ่งเป็นการนับถือรูปเคารพ จากพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อที่5เมื่อเราบังเกิดใหม่เรามีธรรมชาติใหม่เราคือนกอินทรีที่มีแม่นกอินทรีเป็นแบบ เหินฟ้าได้อย่างสวยงามด้วย ผมขอฝากเพลงอินทรีเหินฟ้าร้องให้ติดปากจะได้รู้ว่าวันนี้เราไม่ใช่เป็ด ขอพระเจ้าทรงอวยพรสวัสดีครับ